มามา โค้ชผมหน่อยผมจะขึ้นมานะ
มา
ได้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 
โอเค
พี่ทิวพี่ทิวครบอยู่เอ้ยพี่ทันครบอยู่พี่ทิวโอ้เรียก
ขึ้นละ
พี่สอย
เป็นบุ๊ก
พี่สอยหมดนะ
ฮอยังอยู่ฮออยู่เดี๋ยวเล่นฮอให้
เดี๋ยวพี่สอยฮอเดี๋ยวพี่สอยฮอให้
กูซูมไปแล้วตรงเนี้ยซูมเลย
ไปขึ้นฮอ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 
จัดให้
ไอ้เชี่ยของจริง
มาเร็ว
ตรงเนี้ยเอาเอาฮอเอาฮอลำขวาให้กูหน่อยลำนั้นอะเห็นปะ
ของจริงของจริง
กูสตาร์ทฮอก่อน
ของจริง ตัวนี้ของจริง
มันกำลังบินมานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
กด Q กด Q cover
เฮ้ย
คนละชุดเลยปะล่ะเป็นแบบ ผมใส่อะไรดีวะ
ได้ได้พี่ แต่ผมไม่อยากใส่ชุดนี้เลยอะแบบชุดมันมันกลุ่ยอะ อ่ะผมชุดนี้แล้วกัน
อ่ะพี่ดำแล้วกันบูบริน
บูเบอรี่โลแกนตัวนี้
โลแกน
โลแกน
อ่า
เรดี้ได้เลยพี่
ready เลยพี่ ready
ดี yes กลางคืนชัวร์แม่งมี
ไนวิชั่น
อินฟราเรด
มีอะไรนะ
อินฟราเรด
พวกเรามันเท่ไง พูดอะไรขึ้น
เฮ้ยมันขึ้นเป็นรูปกล้วยแล้วอะตอนเนี้ยรูปอ่ะไม่ได้เชิญเข้าครูก่อนใช่ปะ
จี ที เอ หกก็แพงใช่คุณมิวสิกพี
เอ้ยเข้าซี
ใช่
เจ
อีโอ
ไม่ได้เชิญก่อนไม่ใช่
ของพี่เป็นรูปกล้วยไอโนเนียก็น่าจะรูปกล้วย
เอาแล้วทำไมมีหออ๋อ
ดีแล้วดิไปดิไปดิไปดิ
ไปไปด้วยกันพี่ พี่ตาอยากลองขับฮอไหม
ไม่เอาอ่ะเคยแล้วแม่งแม่งต้องไปนำแพด
มันได้กี่คนเนี่ยเฮีย
ซีดิ
ได้หมด
โอ้ได้สี่
อุ้ย ไอ้ลำนี้มันใหญ่ด้วยเวย
เลย
เอาที่กูขับเหรอ
ไม่ไม่ผมผมพี่ผม
เอ๊ะ ยัส
เฮียแค่ฮอสี่
ให้ไปไหนอะ รอรอจุดก่อนได้ปะไม่เห็นละ
นี่ต้องซื้อลำนี้ไอ้รับไอ้เฮียเข้าใจป่ะ
มึงเรียกลุงพนมไอเวน
อ๋อโอเคลุงพนม
ลุงลุงไม่มีตังค์ลูกเอ้ยไปดิ
กด Q กด E เปลี่ยนโหมดได้นะพี่ใครที่ถือกล้องอ่ะ
ไปพวกเรา โหอย่างนี้ จี ที เอ หกมาจะเป็นไงวะ
เฮ้ยทำไมลำนี้มันแบบแปลกๆวะ
กดออกยังไงวะไอ้เฮีย
ใช่มันขับยาก
มันเจาะหัวไม่ได้วะ
โอ้ กดออกยังไง
กดออกไง
กดออกยังไงกดกดอะไรวะเออก็อยากรู้เหมือนกันพี่
ได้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 
กดอะไรอ่ะ
ไม่กดอะไรไม่รู้อ่ะผมยังไม่รู้เลย
กดออกจากไอ้โหมดกล้องอะเหรอ
อืม
เออ
ถ้าเกิดกูบอกว่ากด F มึงเชื่อกูไหมล่ะ
ไม่เชื่อ
อืมกูลองดูก็ได้นะไม่ติด
ไม่กูพูดจริงๆกูพูดจริง
อ่ะกดละเออใช่วะใช่จริงวะ
เออก็เรื่องจริงเออว่ะ โอ
ๆเนี่ย
้
ความไว้ใจกูมันไม่เหลือแล้วกูปั่นเยอะเกินอ่ะตอนเนี้ย
โอเค
ทำไมพี่กดไม่เห็นได้เลย F F
พี่ต้องเปลี่ยนเป็นโหมดแล้วกันครับโหมดกล้องอ่ะพี่เป็นโหมดกล้องหรือยัง
เฮียเอฟเอฟตกดนไปเลยนะ
โอ้โห
หายแล้วไม่เอาแล้วกดกดกล้องก็ได้
ทำไมสายจังเลยล่ะคนคนขับ
เออไม่ไม่บูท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 
ใครบอกมึงว่าบูธอย่างนี้เหี้ยอ้วกกันพอดีนะตรงเนี้ย
เออบินธรรมดาก็ได้ไปไปไป
เฮียแล้วก็ลงไปบนตึกทลายเหรอ
น่าจะ stealth อ่ะดูจากชุดละ เดี๋ยวผมส่องดูอินฟราเรดข้างล่างก่อน
อินฟราเรดทำไงอ่ะ
กดตัว E ครับพี่เพื่อเป็นโหมดกล้องอ่ะ
เชี่ย
แล้วพี่ก็กด E กับ Q เพื่อเปลี่ยนโหมดมันจะมีตัวจับความร้อนเป็น
อุ๊ย
Night Vision
Okay, put her down, carefully. You're gonna need that bird to get
ไม่เห็น คนอ่ะไม่เห็นคนเลยวะ ผมไม่เห็นคน เฮียรัฐเฮียรัฐ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพลาดนิดนึงพลาดนิดนึง แม่งมันยากอยู่นะลำเนี้ยมันมันมันหักซ้ายขวาเร็วมากเลยอะแต่ว่าแบบ
อีปั๊บ
พอถอยพออะไรแม่งยาก
อ่า
มึงเก่งอยู่แล้วเพื่อน
ไม่ไหวพี่
นิดนึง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 
สวยพี่
โอเค โอ้ยไม่เท่าไรหรอกตัวนี้ก็กูกูเท่าเสา
เออ
อาจจะต้องใช้ปืนเก็บเสียงก่อนนะพี่ผมไม่รู้ว่าต้องยังไงอะ
โอ้ สบายเก็บเสียงทุกคนนี่ตรงเนี้ย
ไม่ต้อง
<laughs> ทิวแคตตาก็แสดงเก็บเสียง
เยอะ
นิดนึงสไนสไนสไนเก็บเสียง
เนี่ยทุกคน
The head of security to get those access codes.
กด control นะพี่มันจะเดินมัน จะเดินย่องพี่
Looks like he'll be at the rear entrance in a few minutes, so get there quick and quiet.
อ้าว
เฮ้ยเอ้า
อ้าว
ใครตก
อย่าบอกอย่าบอกกูบินใหม่นะ
บินใหม่
เฮ้ยแต่อยู่ตรงฮอโอเคอยู่
โอเค
อันนี้เอ็กซ์ไซส์หน่อยอันนี้ปั๊บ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 
เอ่อนินจานินจา
บินจ้า
นินจานินจา เอาใหม่เอาใหม่
กดอะไรเปิดในวะ
อีปะ
ยังมันยังไม่ให้เปิดพี่
อ๋อมันมีกล้องอยู่นู่นมัน
อ๋อ
Take out cameras and security on the way.
มีกล้องอยู่นู่นระวังนะเห็นไหมไหนกล้องรู้ไหม
This is a black op, people. It is a matter of national and international security.
มันมีกล้องหัน มาหาเราอ่ะเห็นปะ
If these men knew why we were doing this, they would be thanking us for what we're doing here.
เดี๋ยวเดินเดินไป ทางเจ้าอาร์มก่อนก็ได้ครับ พี่
Really.
อาจจะต้องไต่ลงไปก่อนแล้วก็เริ่มเล่นตรงนั้นอ่ะ
ลองซอยสักหัวดูก่อนไหมล่ะ เออแล้วลองเก็บเสียงนะโอเค
เออสวย
อ๋อเขาให้เรายิงจากข้างบนนี้ป่ะ
ผมว่าน่าจะต้องลงอ่ะพี่
ตามมาเร็ว
ว่าหนูคุ้มกันอันดับไอ้นี่ไงจากฟากฟ้า
อาร์มอาร์มเล็งกล้องพี่พี่เล็งคนนะ
โอเคได้ อ่ะ
เอายัง
There's a camera right ahead of you.
พร้อมนับเลย
Take it out.
หนึ่งสองยิง สวย
โอเค
เอทีเวียนเย่
ย่องพี่พี่ย่องพี่ย่องพี่ทัศน์พี่ทัศน์พี่ทัศน์
เฮ้ยพี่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  สวยอาม
กูมองไม่เห็นคนว่ะ
อามพี่ขวา หนึ่งสองสาม
พี่เอาไหนพี่เอาขวาผมซ้ายอ่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
เอาพี่ซ้ายนั่นน่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้มันมันติดแขนเองอะ หรือใครยิงไม่รู้ไม่รู้กูไม่ได้ยิง
พี่ยิงเอง พี่ยิงเองพี่ยิงโทษที
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
กะจะยิงสองหัวทีเดียวไงแบบทะลุไป
เย็ดไม่เป็นไรมันต้องช่วยกันเล่นอยู่แล้วพี่สบาย
<laughs>
มีหลัง
Watch out! Two guards coming your way.
หลังตรงนั้น น่ะหนึ่ง
เฮ้ยมันหันมาพี่
เออ เอามาไหนยิงมา
พี่ตั๊ดระวังนะพี่
มันเลย
ตรงไหนอะ
Gotta keep this quiet,
ตายตายพี่ผมเก็บสอง
มันที่ไม่เห็นวะ
สวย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 
มีกล้องตรงนั้นนะอาร์มเห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะอ๋อเห็นละ
สวยนู่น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 
น่าใช่ละ
แตกแตก
สวย
ไม่เชี่ยของจริง
มันให้เราไปเอาอะไรวะ
มัน จริงๆไปจุดเหลืองได้เลยนะ
มามามาจุดเหลือง
Rear entrance เนี่ยมีอะไรไหม
พี่ดิวกด control พี่ control กด control พี่ดิวเดินเร็วมากเลยพี่
The head of security is coming out. Get into your places and get ready, people.
เอ้ยกล้องอะไรวะ
ตัดสิน
อ๋อ
ต้องเดินเบาหน่อย
ไอ้เชี่ยมันอยู่ตรงกู
อืม
ชิบหายแล้ว
รอรอแป๊บอ่ะเก็บเลยเก็บเลย
Man down! Grab the codes and get inside.
เอ๊ะ
เก็บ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 มีใครไปเก็บปะไอ้เชี่ยตัวกูลุกไม่ขึ้นไอ้สัตว์ <laughs> Access code เหรอ
สีเขียวคืออะไรวะ ค้นตัวมันเหรอ
กด E ปะอาร์มอาร์มกด E ปะ
เออ
อ่าดู
<laughs> ซี อี โอ บอกว่าโบนัสสองร้อยนะฮะ อะไร ไม่รู้มันขึ้นมา
You can't get down to the server farm through the main doors. Go
มันต้องไปทางไหนวะ
พี่
around the side of the facility to find the
ทางนี้ทางนี้
ข้างบนข้างบนไปตามแมวเลยวิ่งวิ่งได้เลยพี่
entrance.
หน่วยซิลว่ะ ชา
มันนะ stealth แบบนี้ก็มันนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าอะไรสัตว์ชอบให้กู stealth อย่างเลยไปเดย์ไหนที่
ตาระวังนะ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งตลอดวะ
พี่ พี่ย่องก่อนพี่พี่ย่องก่อน
พี่คลิกขวาไว้มันจะไม่วิ่งเลย
Come on, find the side door. You need to get in that server farm quick.
เฮียเอ ทีมจัดเลยเฮียสี่คนนะพี่ทหาร
เจอปะวะอามเห็นปะ
เด็กแค่ม้วนตัวไปยิงด้วยสัตว์
สวยน้อง
ไอ้เฮีย
หนังอินเดียตรงเนี้ยไอ้อามหนังอินเดียมึงรู้จักเปล่า
เอามาก แล้วพี่กูกระโดด
พี่ทัศน์พี่ใจเย็นพี่
อ้าวเล็งหัวยิงเลยอ้าวมันเสียได้
ผ่านแล้วมั้งเอาค่ะ
<laughs> เรียก
กำลังจะยิงแล้ว
เกือบลำแล้วเมื่อกี้
รู้แล้วนิ้วก้อยแม่งติด
เมื่อกี้แบบอีก
ลอสันโต
กดชิปแม่งเลยกระโดด ชิน
แต่ในนี้มันรู้สึกถ้าจำไม่ผิดมันจะให้แฮ็กเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยพี่
headshot คือเบญจรัตน์ อ่า
<coughs> ผมเคยเล่นกับไอ้เจ้าพาวอะ
เอาไง
Okay, okay, we
วิศวะ
ลำเลยลำเลย
need to hit the servers.
ลอยเหรอ
เอ้ยมันต้อง แยกไปมันต้องมี
Four of them.
A กับ
Get to the
B พี่
เดี๋ยวผมลงไปดี
stacks, run Avon's hacks, and try and keep quiet.
กับซี ขอคนนึงมากับผมหน่อยเดี๋ยว ผมไปดีคนนึงไปซีหน่อย
Then stay alive! This is Noosa's West Coast server
เดี๋ยวผมไป A กับ B แล้วกัน
พี่เบิ้มพี่ตามดีแลนด์
farm, the deep state's dirty little
พี่ตั๊ดไปกับผมได้พี่
มาดีกับ
secret,
สบาย
ซีกัน
where they store our dirty little secrets.
เรา A นะพี่เรา
พี่เนียออก
A ทีม
พี่เนียออกขวาไปซี
I five search, every life invader stalk, every
เลยเดี๋ยวผมไปดี ขวา มีนะพี่เนียขวากำลังไปหาพี่
An iFruit phone, or done in front of a panoramic T V. Everything, it's all there.
<laughs> ผมคนเดียวเออได้ได้ได้ไหวไหวไหวไม่เป็นไรพี่
Laid bare on glass substrates, for the government's eyes only, until they decide differently. Okay then. Our data's of slightly more operational significance than your porn site cookies, but I take your point.
เอ็ด
All that data, you know what that's worth? If Clifford could process a tenth of that information, imagine what it would learn,
ไหวไหว ไหวไหว
พี่ดู หลังให้
what it would become.
ได้พี่ได้ได้
You're only paying for these four servers, and these four
ค่อยๆย่องมานะพี่
พี่เนี่ย
servers is all
หน้าหน้าพี่ทาง
เฮ้ยพี่พี่
you're getting.
ซ้าย
Of course.
หน้าพี่ซ้าย
It'll all go open source one day anyway.
มันมันเห็นพี่ ถ้าถ้าเกิดไอ้แสงสีฟ้ามันมันส่องอะแสดงว่ามันเห็นพี่
อ๋อโอเค
พี่กดกด control เราก็แบบกด shift หนึ่งทีอะพี่ตัวเราจะย่องแบบค่อนข้างแบบวิ่งเหยาะอย่างเงี้ยพี่
อ่า
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ามันจะเป็นดึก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 ไปอย่างเงี้ยพี่
นี่พี่จะมุมมองไอ้ยิงอย่างเดียวเลยไง
แล้วให้กูทำยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
อืม
แฮกพี่แฮกเลย
ให้ยังไงอ่ะ
มันให้ลากอะ
ลากจากอันหนึงไปอันหนึงอะลากไงวะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่ไปไหนสีไหนวะ
ไอ้รัฐไอ้รัฐซัดหมดแล้ว
พี่ตาผมเข้า A ก่อนนะพี่
ผมไม่รู้ผมลากไปก่อนอะ
เดี๋ยวผมเก็บให้หมดเลย
อ่ะ เดี๋ยวพี่บี
ลากเสร็จแล้วกดแท็บ
ได้ได้พี่พี่พี่ลองไปเล่นมินิเกมก่อนเลยครับพี่
มินิ
มันมันคือสีไหนสีไหนวะเหี้ยหรือไงวะ
ถึงถึงกันยังถึง
มันไม่รู้อะพี่มันต้องลากแบบลากมั่วซั่วปะ
สวยแล้วมินิเกม
ใช่ใช่ลากลากมั่วๆไปก่อน
You there?
แล้วทีนี้พอเส้นไหน ถูกมันก็จะจับว่าอันเนี้ยถูกแล้วอะไรเงี้ย
Okay, you're looking at a network node manager. To circumvent the firewall, I'm going to need you to connect the nodes from our
อ๋อกูเสร็จแล้วกดอะไร ต่อวะ
กดแท็บ
เอ่อกดแท็บ
array to theirs. Connect the compatible nodes, data starts flowing.
อ๋อไอ้ เหี้ยไม่ได้
ถ้าไม่มีอันไหนติดเลยพี่ก็ลอง
Connect incompatible nodes,
ไขว้กันดูอะ
it triggers an alert.
แล้วก็แท็บมา
Too many alerts, the server shuts down and the data is locked.
เดี๋ยวผมเสร็จละ
Got that? Good. Get to work.
อันนี้คือพี่ได้ยัง
I need three more servers.
จุด B
I'm paying for
ไม่ได้
บี
results, people.
น่าจะยังครับ
Deliver.
อ้าว
กดแท็บพี่
อืมเฟลไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูได้แล้ว
Two servers left.
สวย
Get hacking, come on!
กู ยังไม่ได้เลย หนึ่งมาสาม
อ๋อ
สี่ไปสองสามไป
ไอ้อาร์มเราต้องไปตรงนู้นปะ
ใช่พี่มาตรงกลาง
เฮ้ยมันสลับอีกว่ะ
แล้วไงวะ เขียว ไปหนึ่ง
นี่เราก็พอสวรรค์เหมือนกันนี่หว่า
ผ่านละ
ใช่ รอพี่ทัศน์
ไม่พี่มั่วอยู่แล้ว เราจะรู้ได้ไงว่า
Well, uh, Noose agents know you're there, and they're entering the server
ถูกอ่ะ
เฮ้ย
farm, so... <laughs>
คืออะไรวะ
uh, it sounds like they know you're there.
ตอนนี้ stealth แตกแล้วต้องไปเลยมัน
เอา
Get those
hack เสร็จแล้วไง
ได้แล้วเหรอ
servers hacked as quickly as you can.
อ๋อ
เฮ้ยพี่ตั๊ด เหลือ B ป่ะเดี๋ยวผมเล่นเองพี่
This is crunch time, people.
ได้บี
พี่โค้ผมหน่อยนะพี่พี่โค้ผมหน่อย
ได้
เดี๋ยวผมผม hack เองพี่
พี่เนี่ยลงไปบีพี่ เดี๋ยวเรากันตรงกลางก่อนแล้วค่อยดันไปบี
เฮ้ยมันมาใหญ่แล้ววะ
พี่พี่ผมฝากพี่ตั๊ดยิงหน่อยพี่
โอเคผมมาใหญ่เลยมาใหญ่เลย
เชื่อผมว่าจะผมน่าจะพลาดเฮ้ยผ่านอุ้ยเชี่ยกดมั่วผ่าน
พี่เนี่ยชิดขวาชิดขวาชิดขวาเนี่ยมาชิดขวานี่มานี่มานี่มานี่ชิดขวานี่
ได้แล้วพี่ได้
เราเล่นเราเล่น
That's what we
ได้ไหม
ทางเดียวพี่
came for. The data's on board.
มาพี่ป่ะ
โอเค
พี่ดูหลังนะแต่ผม
Okay, okay, now go back the way you came.
ค่อยๆเคลียร์หน้าไปเราค่อยๆดัน
เดี๋ยวเราจะไปจุดเหลืองพี่มันวิ่งได้เลยพี่
Middle of the data
โอเค
อ่ะ
center.
พี่ฝั่งพี่เนี่ยพี่เอ้ยอะไรวะพี่รัดพี่ตัดอะชิดซ้ายมาพี่ ชิดซ้ายกำแพงสุดเลยแล้วก็วิ่งมา
อ๋อ
โอ้ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
ระวังนะพี่มันแรงอยู่นะพี่
เยี่ยมรัด
มามามาตรงกลาง
อย่าลืมเติมเลือดนะ
อืมกดแท็บซีนะพี่เติมเลือด
เติมแล้วเติมแล้ว
เฮ้ยผมจะตายว่ะ
Uh, not to alarm you, but there's quite a gathering of people outside the building right now.
ใจเย็นพี่มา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  มาพี่รัฐเรารวมมาแล้วพี่ไปไปขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
I've got the elevator on override. When you're all there, I'll send you up.
สวยงาม ขึ้นนี่พี่พี่ตัดครับนี่นี่ขึ้นนี่ไปเลย
เออ
เดี๋ยวผมถ้ามันมีข้างบนเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ก่อน โอเค
ไปขึ้นขึ้นขึ้นพี่ตัดตัดขึ้นมาพี่
ผมถึงลิฟต์แล้วผมถึงลิฟต์แล้ว
ขึ้นไงอ่ะอ๋อ
ขึ้นขึ้นมาเลย
ขึ้นบันไดมาพี่
เชี่ยของหมดอีก
เคลียร์ให้อยู่เคลียร์ให้อยู่
มามาขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
มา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 เข้ามาเฮ้ยครบยังครบยังมามามาโนเนียมา โอเคสวย
เออ
เป็นเป็นรูกันนิดหน่อยตรงนี้
เออ ไอ้เชี่ยตื่นเต้นว่ะ
นี่แฮกมัวติดเฉยกูเมื่อกี้จุดบีเฮ้ยไปไปต่อพี่
You're out. Now use the ladder to get to the
เฮียมองไม่เห็น
ค่อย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 ๆ
roof.
ไปค่อยๆไป
Your chopper's still there.
พี่ไป
ลวก
เอาเอาค่อยๆเคลียร์ไป
แถบให้แถบให้ อาร์ พี จี หน่อย อาร์ พี จี ขึ้นบินหน่อย
เครื่องบินมาเดี๋ยวนะตรงไหนวะ
บนหัวเนี่ยพี่
กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
สวยงาม
สวย เฮียกูเจ็บกูจะตายไปนึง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  ได้แล้วได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวยิงเครื่องบินให้ก่อน สวย ชมตัวเองด้วยตัวนี้สวยสวยอย่างเดียวอะกู
Headshot
ต้องไปจุดเหลืองว่ะค่อยๆมูฟไปไหม
ดันมาข้างหน้าพี่ดันมาข้างหน้ามา
ฮออยู่ข้างหลังเราลำหนึ่ง
ไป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 ที่เหลืองมา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไปก่อนดูเนี่ยเดี๋ยวห่อเดี๋ยวกูจัดการให้
เอาเหลืองหาย
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนพี่ขึ้นข้างบนขึ้นไปผมอยู่ข้างล่างให้ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
แต่ผมจะส่องให้อาร์ม
เดี๋ยวกูเคลียร์ฮอให้ก่อน
ไปไปขึ้นข้างบนต่อเลย
ขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลยผมยิงฮออยู่ไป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 
สวยพี่ ไปขึ้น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 
เดี๋ยวพี่วอลแฟร์ข้างบนเอง
ไปไปรัดขึ้นต่อไปรัดขึ้นต่อไปรัดขึ้นไป
ไปพี่ตามตามอยู่พี่
ตัวมันหนึ่งตัวตัวมันตัวมันหมุนไปเฮียไปหนึ่งไปหนึ่ง ได้ละ
ไปอยู่ไปอยู่ตามขึ้นไปยิงเลยพี่
พี่ดูล่างให้
เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องบินรอพี่
มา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 
อามครบหน่อยยิงกูเฮีย มามามา
โค้ผมหน่อยผมจะขึ้นไหมนะ
มา
ได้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 
โอเคขึ้นละ
พี่ทิวพี่ทิวครบอยู่ไอ้พี่ทันครบอยู่พี่ทิวโอ้เรียกเป็นฟุก
พี่สอด พี่สอยหมดนะพี่สอยหมด
ฮอยังอยู่ฮออยู่เดี๋ยวเล่นฮอให้
เดี๋ยวพี่สอยฮอเดี๋ยวพี่สอยฮอให้
กูซูมไปแล้วโนเนี้ยโนเนี้ย
ไปขึ้นฮอขึ้นฮอขึ้น
จัดให้
สวยงาม
ฮอขึ้นฮอ
ไอ้เชี่ยของจริง
มาเร็ว
โนเนี้ยเอาเอาฮอเอาฮอลำขวาให้กูหน่อยลำนั้นอะเห็นปะ
ของจริงของจริง
กูสตาร์ทฮอก่อน
ของจริง ตัวนี้ของจริง
มันกำลังบินมานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
กด Q กด Q cover
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
อ้าว
เนี่ยโดนอะไรวะ
ยิงโดนตัวเอง
โดน
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวเองพี่
โดนใบพัดไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> อ๋อกำลังฮะ
อ๋อที่เดิม
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
อย่าบอกนะเข้าไปใหม่
ไม่ใช่ไปไหนอ่ะ
อุ้ย
อ๋ออยู่ใต้ดิน
อ๋อเหี้ยข้างล่างข้างล่าง
งั้นงั้นงั้นยังยังพอไหวยังพอไหว
อันนี้คือแฮกเสร็จแล้วใช่ปะเนี่ยแฮกแฮกเสร็จแล้วใช่ปะเนี่ยหรือไง
น่าจะเสร็จแล้วน่าจะเสร็จแล้ว
ผมอยู่กับพี่ตั๊ดนะอันเนี้ย
สบายมาก
เอซ่า
เคลียร์ เคลียร์
กูอยู่กับใครวะปืนแบ็คพิงค์เนี่ยไอ้เหี้ย
กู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  ลุงเองลูก
Uh, not to alarm you, but there is quite a gathering of people
กลางกลางพี่ตั๊ดพี่ตั๊ดวิ่งตามผม
เหลือง
outside the building right now.
มาเลย
I've got the elevator on
ไปเลยไปเลยไปเลย เข้าเข้า
ไปแล้วเนี่ย
override. When you're all there, I'll send you up.
ถือปืนมาพี่ตั๊ด สวย
มันมันจะเข้าหลังเราหลานนี่
เอ๊ะ ดอกนี้วิ่งขึ้นได้เลยนะเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่พี่เราขึ้นเลย ไปพี่ตั๊ดพี่ขึ้นเลย
โอเค
โอ้โหมันอยู่ข้างบนเฮีย
ผมว่าเคลียร์ให้พี่แป๊บนึงรอก่อน
ไอ้โนเนียถึงไหนแล้ว เชี่ยกูเจ็บ
ข้างบนหมด
โนเนียกูไปก่อนเด้อ
เออไปเลยไม่ต้องห่วง
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ถึงลิฟต์แล้ว
เนี่ยมาพี่
เชี่ยเกาะหมด
ไอ้เหี้ยแล้วขึ้นทางไหนเนี่ย
ทางนั้นเลยพี่ทางนั้นเลยถูกแล้ว
หนังอินเดียนัวเนียอินเดียบอย
มันยิงทะลุลิฟต์ไม่ได้นี่หว่า
ใช่กันกระสุน
เออไม่ใช่เหมือนเหมือนดูหนังเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่
อืม
ทอมครูซอะ
ทอมครูซ
พี่ต้องลองคิดภาพแบบเกมเมื่อ
ทอมครูซ
สิบปีที่แล้วอะ
You're out.
ทำได้ขนาดเนี้ย
Now use the ladder to get to the roof.
ใช่
Your chopper's still there.
เกมนี้ไงเมื่อสิบสิบปีอะไรพี่เกม
พี่สอยฮอไว้
เราเล่นมันบินเข้าหลืบไปนี่ ไออาร์มีนี่เออเดี๋ยวกูดันไปเลยงั้นแม่งไม่กลัวแล้ว ปืนอาร์มันแรง
ขึ้นไปคนหนึงก่อนจะได้ช่วยกันครบ
ได้ได้พี่เองพี่เอง
อีกอีกโฮเอง
เรียนไปแล้วกัน
อุ้ยอะไรอ่ะเหลือตายใครยิงผมวะ
ตัดสวยพี่ไปก่อนเลยพี่
พี่ขึ้นก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นไปสโคปข้างบนเอง
ได้ได้พี่มันมีฮอฮอเราเอ้ยฮอมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป
เฮ้ย
ไปก่อนไปก่อน
ใครวะไอ้เหี้ย
ผมเองฮะปีนขึ้นมาพอดี
ตกใจสัส
ไอ้เหี้ยมันยิงเลย ตกหนึ่ง โอเคน่าจะตกแล้วปืนปืนตัวเนี้ยน่าจะแรงไป สตาร์ทแล้วเด้อ
โอ้เออ
อืม
ไอสัตว์หลบลูกกระสุนกูได้เออ
เครื่องบินใบพัดแล้วนะตัวเนี้ย ไปใบพัดแล้วนะใบพัดแล้ว
เนี่ย
พี่ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่
เดี๋ยวค่อยมายิง missile ตรงนี้
ยิงพัดลมท้ายหอได้นะครับ โห คุณนกร
All on board?
คุณณัฐกร
All right. Now lose the G-Men before you even think about coming back in.
อ้า อ้า ใคร เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์
We've got enough problems without the noose on our doorstep.
กดแชร์ให้หน่อยครับ ใครพอมีดวงดาว Super Chat Super Sticker ก็ฝากหน่อยแล้วกัน
Why is it that the institutions that can
นะ
ไปนู่นนี่ หว่าโทษทีโทษที
collect all the data are the least capable of doing anything with it? They won't monetize, they won't put it on the blockchain.
เอทีมจะจัด
โอ้โห
สามกว่าแล้ว
เท่
ของจริง
นี่
ตบมือกด F ป่ะพี่ นั่นแน่คุณผมคือใครๆคือผม
สี่หมื่นแปดวันนี้รับหลายแสนแล้วเนี่ย
ชา สองตาล่าสุดก็แสนแล้ว
ต่อไปให้พี่ได้เยอะกว่านี้อีก
จริงเหรอ?